เอาแล้วผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ในวันนี้นะครับเราจะมารีวิวเปรียบเทียบนะผมนะ iPhone XS Max กับ iPhone สิบสอง ธรรมดานั่นเองนะครับ ซึ่งสองเครื่องนี้นะครับ
ผู้ชมอีก เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะผม แล้วก็ขอคลิปนี้สัก ห้าสิบ ไลค์ด้วยนะฮะ
ขนาดหน้าจอเนี่ยก็มีความแตกต่างกันนะผมนะ ตัวนี้ หกจุดห้า นิ้วนะผม ส่วนตัวนี้ หกจุดหนึ่ง นิ้วนั่นเองนะ เป็นจอแบบ โอ แอล อี ดี ทั้งคู่เลยนะผมนะ เออ Super Retina เอช ดี อาร์ โอ แอล อี ดี นั่นเองนะครับ ทั้งคู่เลยเนาะ แล้วก็ตัวนี้เป็น iOS สิบเจ็ด เนาะ ส่วนอันนี้เป็น iOS สิบแปด นั่นเองนะครับในการรีวิวครั้งนี้นะครับ โอเค เรามาเรื่องแรกกันเลยดีกว่านะครับ เรื่องของกล้องนั่นเองนะครับ กล้องหน้าเราก่อนแล้วกันนะผมนะ กล้องหน้าตัวนี้นะครับ มีความแตกต่างกันโอเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมนะ ตัวนี้ สิบสอง เนี่ยเป็นความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลนะผมรูรับแสงใน เอฟ สองจุดสอง นะครับ ส่วนตัวนี้ เจ็ด ล้านนะครับ f-stop อยู่ที่ สองจุดสอง เหมือนกันนะครับ เออ แล้วก็กล้องหลังเนาะ สองตัวเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัว เท็น เอส Max เนี่ยจะเป็นเลนส์หลักกับเลนส์ tele นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นเลนส์ ultra wide กับเลนส์หลักนั่นเองเนาะ เออ มีความแตกต่างกันไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับเลนส์หลักเห็นว่าจะเป็น ยี่สิบหก มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ซูมไปเป็น ห้าสิบสอง มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ ส่วน iPhone สิบสอง นะผมก็ชึบเป็น ยี่สิบหก มิลลิเมตรแล้วก็กลายเป็น สิบสาม มิลลิเมตรนั่นเองเนาะ ประมาณนี้นะครับ งานวิดีโอนะครับ ก็ทั้งสองสามารถบันทึก โฟร์ เค หกสิบ frame rate ได้นะครับ แต่ว่ามันจะแตกต่างกันนิดนึงนะผม ถ้าเป็น iPhone สิบสอง เนี่ยทำงานได้เต็มระบบทุกอย่างนะครับ กันสั่นเต็มระบบจริงๆ ส่วนตัวนี้นะครับ สี่ เค หกสิบ เนี่ยมันทำงานได้แค่ตัว โอ ไอ เอส เนาะ อี เอส ไม่ทำงานนะครับ ต้องเป็น สี่ เค สามสิบ ลงมานะครับ มันถึงจะทำงานปกติหรือว่า Full เอช ดี หกสิบ ก็ได้นะครับ เหมือนกัน ส่วนกล้องหน้านะครับ ก็ตัว เท็น เอส เนี่ยถ่ายได้แค่ Full เอช ดี หกสิบ frame rate นะครับ ส่วนอันนี้แน่นอนครับ สี่ เค หกสิบ แน่นอนนะครับ แล้วก็ iPhone เท็น เอส เนี่ยไม่มีตรงนี้เนาะ เออ การเปิดรับแสงเนี่ย เท็น เอส ไม่มีนะครับ สิบสอง ก็มีอยู่แล้วนะครับเนี่ยมันประมาณเนี้ยนะครับ เอาไว้แบบปรับค่าความสว่างของแสงนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ โอ้โห เออ slow motion ก็มีความแตกต่างกันนิดนึงนะครับ ตัว iPhone เท็น เอส เนี่ยมันถ่ายได้แค่กล้องหลังเนาะ เออ สูงสุดก็ Full เอช ดี สองร้อยสี่สิบ frame rate เหมือนกันนะครับ แต่ สิบสอง เนี่ยข้อดีคือกล้องหน้าถ่ายได้นะครับ แต่ว่าได้แค่ Full เอช ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ เนาะ กล้องหน้านะครับ ถ้าดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่า สิบสอง สว่างกว่า อ่ะ เดี๋ยวปรับให้มันเท่ากันก่อน อืม ถ้าปรับเท่ากันแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าปรับเท่ากันแล้วเนี่ย รู้สึกว่า เออว่ะ สิบสอง มันมืดกว่านะครับ แต่ว่า สิบสอง มันมีตัวตรงนี้ไง เลยปรับให้สว่างได้ แต่ เท็น เอส เนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ แต่แน่นอนเลนส์ สิบสอง กว้างกว่านะครับ กล้องหน้า เห็นไหม กว้างกว่า โอเค ประมาณนี้นะสำหรับกล้องหน้า เออ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็ลืมไปเลยนะครับ คือกล้อง สิบสอง นะสามารถถ่ายโหมดกลางคืนได้ทุกเลนส์เลยนะครับ เลนส์หลัก ultra wide กล้องหน้าถ่ายได้หมดนะครับผม อันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับ ดีไซน์โดยรวมนะผมก็มีความรู้สึกว่า สอง เครื่องนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบเครื่องใหญ่ๆก็ เท็น เอส ก็ได้เนาะ เออ แต่ถ้าใครชอบเครื่องแรงๆหน่อยก็ สิบสอง เนาะ แต่ราคาเนี่ยจริงๆก็ต่างกันเยอะพอสมควรเลยนะครับ คนละชิปกันด้วยแหละ อ่ะเลนส์กล้องประมาณนี้เลยนะครับรู้สึกว่า สิบสอง จะใหญ่กว่านิดนึงเนาะ เรื่องความลื่นไหลนะ ผมรู้สึกว่าทำไม XS Max มันลื่นกว่านะครับ อันนี้ไม่แน่ใจอาจจะเป็นที่ iOS สิบแปด ก็ได้นะ แต่ท่านผู้ชมจะสังเกตได้เลยว่า XS Max เนี่ยจะลื่นกว่า สิบสอง ที่มีอยู่ตอนนี้นะครับเห็นนะ การเล่นโซเชียลเนี่ยก็ลื่นปกตินะครับผมนะ เล่นเกมก็โอเคนะครับ แต่ XS เนี่ยถ้าร้อนก็ไม่ไหวเหมือนกันเนาะ สิบสอง ก็มีบ้างนะครับ ถ้าร้อนนะแต่ว่าร้อนยากกว่า XS นิดนึง อ่าเรื่องพอร์ตต่างๆนะครับ ก็ประมาณนี้เลยเนาะ XS นี่มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ อ่ะประมาณนี้นะครับรอยบากนะครับ เออรอยบากจะเทียบยังไงดีอ่าเรื่องติ่งนะครับก็มีความใกล้เคียงกันเลยนะครับจะทรงอยู่นะ เป็นฟีเจอร์ที่ดีแต่ว่ารำคาญนะเนี่ยเอาจริงๆติ่งเนี่ยก็มีความเหมือนกันเลยนะครับผมนะ แค่ตัว XS เนี่ยมันจะเป็นรุ่นเก่าเนาะ สิบสอง ก็ใหม่ขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็ยังเป็นแบบเดิมอยู่ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะผมนะสำหรับ iPhone XS กับ iPhone สิบสอง นั่นเองนะผมนะโอเคก็บ๊ายบายครับผม